จ้าอาหารเช้าวันนี้นะคะ อันนี้ต้มกระดูกต้มซี่โครงงัวควายเมื่อคืนดีค่ะ เพื่อเช้ามาแซ่บแซ่บพี่น้องนางต้มใส่ซานะคะ อืมเครื่องใน
เมาสุยมากนะถูกก็ได้
แต่ในเฮือนก็กินแต่พอน้องทำนั่นแหละกับอำลาซะสักหน่อย
ปิ้งอ่ะปิ้งอะไรก็ปิ้งชื่อๆเหงากินแล้วมันคาแผล
ยกไปจ้า
นี่แล้วคาแผล
จะงมจะหัวเด้อ
โอ้มันก็ถือ
งมหัวตัวเองนะคะ
โอ้ยอย่าพอนมา
โอ้ย เกือบบริกินอีกแล้ว
หัวเธอ
แล้วก็หัวเธอ
ไม่ได้เบิ่งมาเลย
มันกระตกใหญ่มันบัง
มามา
จะตูดไปแดดร้าย
เปียก
ข้าเจ้าเปียกนะพี่น้องเพิ่งขึ้นมาจากหนานาก็เลย
เล่นนั่งนานแล้ว
นั่งอยู่ร่มเอาเนาะยันขึ้นยาก
นับมาเลย
ก็บอกว่าสิ
ยับมาดูของข่อยบ่ยับเอา
สิเมาแห้ง ต้มเนื้อเธอน่ะใส่โออิชิแล้วนะหัวจุกหนึ่ง <laughs> เมื่อคืนนี้
เอาลูกเสาพี่บ่าย
แกงขี้เหล็กใส่อันไข่มดแดงพี่น้องแกงขี้เหล็ก
บัวก็เอามาละ บ้านข่อยยังมีไข่มดแดงอยู่ในแห่งเลย บ้านเจ้าหนุ่มย่างอยู่เบิดแล้วบ้านเจ้าบ้านข่อยยังมีไข่มดแดง
เกลือ
เสียบ่อดมาแรงนอนห้องแอร์นะอดมาแรงจะมาไว้รถสี่คนให้สาวเฮ้อ
จักว่าใส่ไผ่นางแหงก็ใส่ไผ่
บอกจะไป
หืมว่าใส่ไผ่
บอกผู้เดียว
หืม
บอกผู้เดียวบอกผู้เดียว
เมียผู้ใดนี่มาเอาเมื่อเถิดนี่ฮะ
บอกว่าเยอะไม่ได้ห้องแอร์มาแรงวะ
มื้อเช้าพากันตื่นจักโมง
ไปถึงมาเลยครับ
หาโมง
ห้าโมงโอ้แต่ห้าโมง
เดี๋ยวมาอย่างนอกบ่เห็นนา
แต่ตีห้าพุ่นเนาะ
มาบ่พันปลามีหยังเนาะ
มาจ้ากินข้าวเช้าก่อนจ้า
ร้อนปลาแบบมันเหมือนปลาผัว
ว่าสิกรอกน้ำมันจะเดี๋ยว
ของของทำเลย บุญการ
ร้าน
บ่มีแนวผ่ากรอกมันจะไปใส่
ร้านพ่อใหญ่ชอน ครับสวัสดีพี่น้อง
ลงกำลัง เนี่ย
กินข้าวเช้าเด้อ
แต่เขา นี่ว่า
กินข้าวแต่เช้าออกมานี่นะ
ต้มมาม่าใส่กระดูกหัวควายจ้ะ
อีกครั้งแล้วเดี๋ยวนี้อิ่มไปแล้วเลยช่วยมาเลยหิวอิ่มมัน
กินยำแมลงกันบ่อยากเขาเพื่อนกันเมื่อกับช่วงนมกิน
กินคือเก่าเนี่ยเขา
กินน้อยนึง
จะอิ่มเออเมื่อคืนนี่กินข้าวกับบังนัดเลยแล้วได้เมื่อคืนแต่ก็กินข้าวไปแล้ว เปิดกินข้าวกับบังนัดชุก
ตื่นมาอยากกินต้มมาม่า
เกิดเมื่อมาบ่
มองมือบ่
จันหางกะ
ใครกินข้าวแป้นข้าวไปน้ำเด้อ
ต้มน้ำมันนี่มันจะกะทิ
แกงก็เอามานำออกมา
อย่าง แข็งก็เดี๋ยวเข้าไว้ในตู้น้ำเบิดบ่
อย่าง
ความชื่อมาว่าน้ำแข็ง
ยังยัง วันออกมา
มันกินน้ำอัดอะไรน้ำ
ออกมาเลยเหมือน
เจอ ข้าว
ให้ที่ได้รุ่นโลกน่ะปล่อยน้ำผ่านแล้วบ่ ไม่น้ำมัน
ลูกมวนบ่
โลกง่ายอยู่ครับไม่มีน้ำโปรดมัน
กันค้างน้ำได้มือกับโปดอีกได้ไม่เกินมือมือหนึ่งสองมือ ลกมือบ่โปดลกมามืออื่นมาโปดกันกะนะ กันน้ำค้างไว้
บ่ลูก
เทวดามึง เทวดา
ใช่เทวดา
กูบอกเลยนะ ก็ว่าว่าประชาจะดูกูก็เลยตอบว่าว่าบ่เป็นแบบนี้แหละประชา แต่คนลาว แม่น บ่แม่นว่า แต่ทำแบบนี้บ่แม่น คือมันผ่านผ่าน
สบายดี เป็นไร
คือเป็นคนเฒ่าคือ ก็กูก็เลยแบบ บอกว่าเป็นคนลาว บ่แม่น ทำงานชลบุรีเด้ บ่แม่นคนลาวคนลาวบ่ได้เว้าแบบนี้ กูก็ว่าอีสานไปนำ
ต่อไปก็ได้หาบเขาลงพุ่นแล้วลงกินกลางทุ่งแล้วยามเช้า
คนไทยกับลาว
เออมื้อนี้มันดำอยู่นี่ก็เลยกินอยู่นี่
มื้อนี้มัน ดำโลกาอยู่นี่พร้อมพี่น้องไกลเฮือนก็เลยกินที่
นี่เหรอ
กินนี่ปิ้งอะไร
จริงเหรอ
เพียงหัวใจหมู
เออลาวอะ ผู้จัดการว่าว่าว่ากับแบบไทยนะคนลาว แบบเล่าอันเดินเข้ามาเฮ็ดงาน มอที่ไทย ต้องทำก็แบบ อันถึงเลย ทางไทยไทยไทย เนาะ
มาม่ามันบ่แล้วเขา
ว่า เรามาเอาอะไรเลย
แฮะ สาวยังก็นั่งใกล้ๆนะ นก
นุกน้อยอุไรพร
เออ นก แล้วได้แล้วได้จักมัดก็ว่านี่ สี่สิบบ่ เบ้าแหล่เด้
สี่ปลาย สี่สาม
สี่สาม เก่งเนาะจะลกกะเก่ง
มาผมขอกับแม่หนูหน่อยอุไรพรคือเก่า
กินน้ำคมคมถึงเลย <coughs> อิ่มพี่น้อง
เราไปกินยังมา
นี่แกงที่เรียกมันคมหวะ
โอ้บริษัทฟังมือ
เอาข้าวนี่เลย
บ่เป็นตาอิ่มบ่
กับเขา ก็มีไฟที่ดับไฟที่ลุก
กับข้าวบ่อิ่มก็ใส่ข้าวมันลงหลายๆ แต่วัยรุ่นกำลังกินพี่น้อง ชายสองคนที่นั่งอยู่
รถมา หาเก็บยังใส่ก่อน
ฝั่งขวาเคยมานะ
มาลองไป
ปีก่อน
โอ้ยพูดแล้วลองน้ำพอ
อันคุณกับ
พอชีดำ
พวกกันข่าวเลยนะ
ไล่ไปนอนต่อก็
ข่าวเปิดน้ำกันนะ
ลุงเลื่อนไปนอนกูก็ทิน
ต่อไป มันควรจะที่
คือกินรสน้ำเย็น
ไปหน้า ลอง ลองไปอีก ว่าทำเพื่อ
ก็เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเตยได้แต่ละมือเออ นู่นนี่นั่น ให้ดำแล้ว เดี๋ยวจะไปลกกะก่อนเด้อจ้าลกกะอีกคน ตาของยายรุ่น มันนี้ยายลีก็ลกกะนางก็สิดำอื่น ปล่อยน้ำใส่เลยพี่น้องเอ้ย ก็สิลกง่ายเลยบัดนี้
ใส่กับโลกเป็นทีแรกยังบ่เห็นมันดัง
เนาะมันขึ้นบ่อยู่น้ำ อย่าบอกนะปล่อยแต่เช้าก็ยังบ่มีน้ำ ไปแน่ลงดำนา
แต่ที่คนงาน
คนลงดำนามี
เมย
คนงานสามน้องเหมยยายบุญ
ได้เจ้าให้จะลงไป ร้อยหกร้อย
ร้อยออย
อันน่ะ เจ้าช่างได้อันนั้นน่ะ นักหัวจ้ะ อาจจะหกสิบ ไล่เบิดทั้งหน้าต่างทั้งยาวเลย
เขาไล่หาสิบห้าเขาไปไล่
หกสิบอาจจะไล่นะ จักเราไล่อันทั่วละจักแมตรและ
โอ้ทุก
แบบว่าทั้งหน้าต่างทั้งอันนี้ก็เราเสียเอาออก
หาสิบห้าเขาไล่เขาไปไล่นะหาสิบห้า
เมื่อวานนี่เราไล่เขาเว้า
เขาเขากาว่าสิบ่เฮ็ดที่เพราะว่าสิใส่อันฮาวเล็กนะสามฮาว
เดี๋ยวที่เฮ็ดห้างเอา
เฮ็ดฮาวแล้วก็ใส่ตะนางเล็ก
เออเออเออ
แต่ก็เลยว่าไปได้ที่เพราะใส่ฮาวมันตั้งสามดิ
ก็อาจจะอันแมทเท่าไหร่ฮะ เอาช่องเมตรบ่อ้ายเจ้าไล่ช่องเมตรไหน ช่องเมตรก็ช่องละ
ที่มาเอาสูงถ้าบริจะได้สูง
เอา
เพียงนี้
เอาเพลงนี้กับเพื่อพังสิจะเห็นโยงมาทอนนะมันเม็ดฝ่ายนะ
พันแมตรหาซิบแล้วก็เพื่อพังมันขัง
เพื่อพัง แล้วค่ะ
เด้หางตะแอนได้เห็นอยู่
เราไล่สองเมตรอาจจะไล่มือวานนี่
หางตะแอนนะแม่เจ็ดสิบนั่นนะเพื่อพังนะพอดี
เจ้าว่าพังมันอยู่ที่พังอัน
ร่างไม่ใช่
ใช้สิจักคือทำบุญที่สว่าง
เอาแต่เจ้าเด้
เอออยู่วันที่จะว่างมันก็สิใกล้เฮาเนาะ
เออ
พอท้องตาจ้อยน่ะบ่ได้มีไปเบิ่งแล้ว
อ้าวบุมีแล้วเราจะทำไปสร้าง
สร้างเขาก็บ่มีคนมาเทให้เราแล้วว่ะ
เออ ทำบุญที่สว่างที่สว่างให้เขาเฮ็ด
มีคนงาน
ฉันบ่ไปที่สว่าง
อันตัวห่อทอดน่ะก็เราสั่งที่สว่าง
เออไปสร้างไว้แล้วเนาะ
เออ
พอป่านมันเทียนง่ายมันแข็งเขาจะออกมา
อืม ค่ะนี่แพงที่จะเอามาบ่แม่ก็สิ แล้วแล้วก็เอามาโลดได
สร้างไว้เขาก็ดำหน้าลุกเลย
บอกให้พญานนท์ไปสร้างให้ดิ
เลยสิเอาซ้ำเจ้าสั่งบ่
เอาซ้ำมันสร้างก็ได้
ซ้ำเราสั่งนะอ่าเราสั่งสองเมตรแล้วก็หกสิบ แล้วสั่งนะหาสิบห้าบ่
สองเมตรที่ไหน
เฮ้ยแม่ตัวเบิ้ง
ที่มาสูงแท้
ตัวเบิ้งห้างห้างตะแอนนะแม่เจ็ดสิบ แต่พังแล้วได้ค่ะพอดีแม่เจ็ดสิบ
พอดีเป็นไง
แต่ก็เบิ้งกับเงินตะแอนนะ
เอาพอดีความสูงความต่ำเลย
ก็พอดีกับตานั่งอยู่
สองเมตรน่ะ
มันยากยาวตาหยาก
เอาตาหน้าก็เขาจะเอาตัวเม็ด
เอาตานั่งฉันอย่าไปเอาอย่าไปเอาหน้าลายตาหน้า
กับตัว ตัวเม็ดสายเม็ดสายก่อน เม็ดตัวได้เม็ดหกสิบเม็ดห้าสิบ ตาหน้านี่ เมื่อคืน เมื่อวานนี่แล้ว เรามาไล่ เมื่อวานนี่ก็เล่าอีกครั้งอยู่แล้วก็ เราเทแล้วก็มาไล่เราหกสิบแล้ว เห็นบ่ทอดนะ ว่าโอ้ยเขาสั่งเขาสั่งเขาก็สั่งสองเมตรนะว่ะ เมตรฝ่ายได้นะหัวทอดนะ เอาคนเทแล้วมันฝัก คนเทอันดิบน่ะดิ
อืม นี่ นี่ชวนเฮือนเนาะลูกมันน่ะ
โอ้กระดูกเงินมันน่ะดิ
โอ้ยแม่นละพังก็พี่ผมจะท่านจะคูณ
อือบ่ถ้าได้พูดดิ
แล้วมาคูณอีกก็ว่ามันฉัน
พังแล้ว บัดบัดอันพังแล้วบัดมาคูนน้ำหลังนี่
เอาสองเมตรนั่นแหละอีน้อยบัดมึงคูณเฮ็ดพฤหัสมันต่ำลง หัวสิเต้นควม มาแล้วละคูณสองร้อยโลดผวาสูงเพียงละผ่าคู เขาไม่ได้ยินลกลักหัวไม่นะ เพื่ออนาคต เฮ็ดเงื่อนป่านก็เฮ็ดอะไรแย่ใช่ไหมเอาดินมาคูนอยู่ที่เก่าคน มันก็ทมขึ้นไป
มันก็น้ำมันไปอีก
หืม หาทิศเส้น เพิ่งลักหัว พุ่มมันสูงก็พุ่มมันโน่น
อ๋อถ้าจะไปสั่งรถแปลว่าเราแทกไว้เด้อ แล้วแล้วแทกไว้นะแล้วไล่สองเมตร
สองเมตรลัก
ลักละหกสิบ
สองเมตรลักบ่
เออสองเมตรลัก
รักละสอง
สอง
นะแล้ว
เมตรรัก
เมตรไปนี่ลักหนึ่ง
บ่ทางสูงนี่
บ่ใช่ ความยาวด้วยค่ะความ
ความยาวน่ะแล้วความยาวนั่นน่ะความแทกว่างมันน่ะ
เฮ้ยคนระยะห่างแต่ละลัก
จักแล้วเฮ้ย
เอาก็หกสิบลักนะวะ
หกสิบเฮ้ยละไล่น่ะ มันสิซ้ำได้แล้วเฮ้ยหกสิบ
มันจะมากรักเลย
ไปซ้ำว่างรักมันติ
เรา
ว่างแล้วเอาเท่าไรเละจาก
แต่สิที่กลัวของข่อยอันข่อยไปนับมาอยู่
มันผมจะไปทราบ
หน่อยนึงหา ลืมลืมข่อยหารักเนาะเพื่อนกันเนาะ
ก็แม่น เจ้าบ่หาสิหาเจ้าจะไล่นะแสดงว่าเจ้าไล่ห้างก็เล่าอีก
อืมแล้วเพื่อประตูประตูเข้าก็สิบ่เฮ็ดบ่ สิอ้อมจนเบิดบ่ข้างหน้าก็เฮ็ดเป็นประตู
เลื่อนบ่
แบบหน้าเฮือนอยู่อยู่บ้านนั่น
เออเฮ็ดแบบนั้นอยู่แต่ว่า เราก็ไล่เพื่อทั้งหน้าทั้งทั้งรักมันน่ะเละรักมันก็ต้องเอารักใหญ่ มันต้องท่านว่าเอาพัก รักพักกระตูนะมันบ่ได้ มันต้อง ต้องได้เทคือคือกันกับอันตัวอยู่บ้านนั่น รักมานั่นรักประตูนั่น ไล่เพื่อยังแล้ว เราก็ มันก็สิไล่ที่บ่เจ้ามันจะฮอดหกสิบน่ะ
ทำมันบ่ขึ้นนะแต่ที่นะ คันแมตเจ็ดสิบก็ร้อยเจ็ดสิบ คันอันสองเมตรแต่ว่าลักสองร้อย
มันไปตามเม็ดมันไหน
เออ
เท่าไหร่นะ
สองเมตรกับสองร้อยบ่จัก
เออ
ก็บอกว่าเขาใช้อืมเหล็กอันอันเส้นเดียว
บอกแล้ว
ผู้อีคำมันว่าลากกุนเขาใส่เส้นเดียวมันว่า
เอา เราบอกให้เขาใส่
มันล่มแห้งก็บ่ได้หักครึ่ง
ของสิน หาเครื่องเหลืองหัวทอดนั่นน่ะ ลักอันประตูน้อยเพิ่นน่ะ ของเพิ่นบ่ได้เทเด้เพิ่นเอาลักลักอัน ปูนใส่โลดไปแล้วมันหัก ขนาดทิ่มแห้งบ่ได้เอ้ยมันหักน่ะ ทุกข่อยอัน แก้ลงไปนะแก้ลงไปใส่อันคุมมันน่ะก้นไว้นะแก้ลงไปคุมมันน่ะ
เขาบ่ได้เฮ็ดโค้งบ่แม่นสิ ใจมันนะ
เขาเทแล้วบ่แม่นบ่
เขาใส่เหล็กเส้นเดียวแล้วก็เทพาดโลด
นั่นแล้วคันว่าพืชเฮ็ดโค้งเช้าน้อยมันก็ ดีแหละ อยากกินไล่ก็มาห่างๆมันน้อย
เนาะ
เขาใส่โครงเหล็กโครงเหล็ก
แปลง
เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเขาเอาเล็กเอาเล็กเอาเล็กนะเป๊ะใส่เป๊ะใส่โลดเนาะ
เดี๋ยวลูกกะก็พี่น้องสวัสดีจ้า